الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ฟังที่เคารพและก็รักยิ่ง ก็ได้นำหะดีษ มาบ่งบอกกับพี่น้องถึงเรื่อง มหันตภัย ของความโกรธ ซึ่ง ถ้าเป็นนิจศีลแล้วความโกรธนั้นจะทำให้ไม่ได้เข้าสวรรค์ แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่จะบอกกับพี่น้องว่า บางครั้งจำเป็นต้องโกรธครับ เออมีด้วยหรือจำเป็นต้องโกรธ มีครับ ความโกรธในที่นี้ก็คือ โกรธ เมื่อ ศาสนาถูกย่ำยี โกรธเมื่อพี่น้องมุสลิมถูกกดขี่ข่มเหง โกรธการกระทำอันนั้น เขาเรียกว่าอัลบุกดุฟิลลาห์ โกรธเพราะ เป็นเรื่องราว ที่จะต้องโกรธเพื่ออัลลอฮ์ ในส่วนของศาสนาของพระองค์ ไม่ใช่เห็น คนใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาหรือว่าลูกหลานพี่น้องทำผิด ก็เฉยไม่มีอาการอะไร อย่างนี้ก็จะอยู่ในความ เกี่ยวข้องที่ว่าเป็นเครือข่ายเห็นด้วยกับการทำผิดนั้น ก็จะต้องแสดง การต่อต้านหรือไม่พอใจ มันรออามิงกุมมุงกะรอนหะดีษบอกนะครับ ใครที่ เห็น จากพวกท่าน เมื่อเห็นคนหนึ่งคนใดเห็นมุงกะรอน สิ่งผิด ของไม่ดีการฝ่าฝืนศาสนาฟัลยูกอยยิรฮูก็ให้ ให้ไปเปลี่ยนแปลงสิ่งผิดนั้นเสีย โอ้โห แล้วเราจะไปเปลี่ยนได้ยังไงถ้าเราไม่มีหน้าที่เขามีขั้นตอนครับ มันรออามิงกุมมุงกะรอน เมื่อเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องโดยเฉพาะผิด ในเรื่องของศาสนาก็ ให้เปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นด้วยการไประงับด้วยกับเบียดีฮีใช้กำลังละ ก็ไปหยุด การกระทำนั้นถ้า อยู่ใน การปกครองอย่างกับเช่นลูก หรือภรรยา หรือว่าพี่น้องที่อยู่ใต้ปกครองทำผิด ก็จะต้องไปกำจัด สิ่งผิดนั้นให้หยุดนะครับ สิ่งผิดนั้นให้หยุด เท่ากับว่าใช้กำลังนะครับ ถ้าไม่มีความสามารถ ก็ ไม่ได้ด้วยมือก็ ด้วยกับ ลิซานิฟะบิลิซานิฟะมันลัมยัสเตียฟะบิลิซานิ ให้ใช้คำพูดนะครับแนะนำบอกกล่าว แล้วก็ยังไม่ได้อีกไม่สามารถฟะบิกอลบิ ด้วยกับหัวใจก็คือถ้าอยู่ในวงตรงนั้นก็ลุกออกนะครับ หรือไม่เอออด้วยกับสิ่งที่กระทำด้วยกับการ ไม่ร่วมแล้วก็ไม่สนับสนุน ก็จะพ้นมลทินจากความผิดนั้น แต่ไม่ว่าจะขึ้นช้างลงม้าในความผิดใหญ่โตขนาดไหนหรือเล็กน้อยก็เฉยไม่ว่าอะไร ตรงนี้แหละครับบาปโทษมันก็จะจะโดนด้วยเหมือนกับที่มีหะดีษบอกว่าอาซาบของอัลลอฮ์ เมื่อลงมาก็จะโดนกันหมด ก็มีคนค้านว่าเอ๊ะ ถ้าในกลุ่มนั้นมันมีคนที่ไม่ได้ทำผิด มีคนที่ดีอยู่ด้วยแล้วจะโดนได้ยังไง ก็โดนด้วยถ้า เขาอยู่แล้ว เขาไม่ไม่ติง ไม่ท้วงไม่บอกกล่าวไม่ห้ามปราม เพราะนั้นทางที่ดีแล้วทำอะไรไม่ได้ก็บิคอลบิให้ออกห่างไม่ต้องไปร่วม กันตรงนั้น ซึ่งการทำได้อย่างนั้นก็นับว่าเป็นการมีอีหม่านนะครับแต่ว่าอีหม่านยังไม่แข็งแรงถ้าแข็งแรงก็ต้องพูดต้องบอกต้องชี้แจงนะครับ ถ้าหากว่ามีความรู้มีความรู้เรื่องในเรื่องที่ผิดนั้นไม่ใช่ไปเอาใจเอาความนิยมเอาความถูกใจแล้วก็ไปร่วมกันอยู่ในความผิดนั้นมันก็จะโดนกันหมดทั้งวงเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ มหันตภัยร้ายจาก สิ่งที่ผิดสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องช่วยกันกำจัด โดยเฉพาะถ้าหากว่าเรามีความรู้ชัดเจนในเรื่อง ที่ผิดนั้น ตรงๆก็ ถ้าหากมีอำนาจ อย่างกับฝ่ายปกครองทั้งหลายนะครับก็จะต้องดูแลในเรื่องอย่างนี้ให้มั่นคงกุลลุกุม รออินวะกุลลุกุมมัสอูลุนอันรออียะติฮ์ ก็ยกกันอยู่เป็นประจำในหะดีษบทนี้นะครับว่าทุกคนเป็นผู้ปกครองนะครับและผู้ปกครองทุกคนก็จะต้องถูกสอบสวนเกี่ยวกับผู้อยู่ใต้ปกครองของตนนะครับเพราะนั้น ทุกคนเป็นผู้ปกครองอย่างน้อยปกครองตนเองนะครับ ก็ต้องดูแลตนเองให้ดีอย่าไปกล้ำกายในสิ่งที่ผิดในสิ่งที่ไม่ดีในสิ่งที่มันเป็นมะซียัตหรือมุงกัดมะซียัตนี่ฝ่าฝืนศาสนามุงกัดนี่เป็นสิ่งชั่วร้ายเลวที่ศาสนาไม่อนุโลมเอาไว้เลยนะครับ ก็ต้องรับผิดชอบ ตัวเอง และรับผิดชอบผู้อยู่ใต้ปกครองโดยเฉพาะผู้นำครอบครัว รับผิดชอบภรรยานะครับ ไม่ให้ไปกล้ำกลายในสิ่งผิดหลักการศาสนาในเรื่องของครอบครัวมุสลิมนะครับผู้ปกครองก็จะต้องรับผิดชอบ แล้วใครที่เป็นผู้ปกครองครอบครัวก็คือหัวหน้าครอบครัวมีภรรยาก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องของภรรยาว่าไม่ไปละเมิดในเรื่อง ของศาสนา วันหนึ่งก็แล้วสองวันก็แล้วสามวันก็แล้ว ทั้งๆที่อยู่ในความสะอาดหมดจดที่จะทำอิบาดะห์ละหมาดได้ก็ไม่บอกไม่เตือนไม่ชี้แจงเฉย อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะต้องถูกสอบสวนจะต้องรับผิดชอบ หรือมีลูกสาวลูกชายอยู่ในครอบครัว ลูกจะหายไปไหนเป็นวันๆเป็นคืนๆเป็นสัปดาห์ก็ไม่เคยจะสนใจ รับผิดชอบครับ เพราะเป็นหน้าที่ของท่านผู้นำครอบครัวที่จะต้อง ดูแลนะครับ หายไปบางทีกลับมานี่ผิด ปกติก็ยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้ว่าลูกไปประกอบกรรมทำเข็นอะไรมานะครับก็เฉย ต้องสายตากว้างไกลเพราะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลนะครับ เราก็ไม่ใช่ไปช่วยปกป้องคุ้มครองคนผิด คนทำไม่ถูกก็ได้เคยยกหะดีษมาแล้วคนที่อาวามุฮดิซันมุฮดะซัน คนที่ไปช่วย คนทำผิด มุฮดิษนี่ก็คือคนร้ายนะครับ ไปขโมยของใครเข้ามาก็เอาเข้ามาบ้านก็ช่วยกันปกปิดช่วยกันให้รอดพ้นจากการไล่ล่าของเจ้าหน้าที่อันนี้ไม่ได้เลยนะครับจะมัลอูนจะโดนสาปแช่งทั้งครอบครัวนะครับอัลลอฮ์จะทรงสาปแช่งนะครับลานัลลอฮุมันอาวามุฮดิซัน คนที่เป็นคนร้าย หรือมุฮดะซัน คนที่ไปสนับสนุน ปกป้อง ส่งเสริมทำผิดหลักการศาสนาก็จะต้องไม่ไม่ส่งเสริมไม่ปกป้องไม่เอื้ออำนวยในสิ่งผิดนั้น ถึงจะพ้นนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของทุกคนมีอยู่แล้วอัลกุรอานในซูเราะห์อัตตะฮรีมก็บอกนะครับ ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานู กู อัมฟุซะกุม ผู้ศรัทธาทั้งหลาย เรียกกลุ่มผู้ศรัทธานะครับอัลลอฮ์เรียกมากนะครับเก้าสิบกว่าครั้งในอัลกุรอาน เรียก ด้วยความห่วงใย ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานู กูอัมฟุซะกุมผู้ศรัทธาทั้งหลายพวกเจ้าจงปกป้องตัวของพวกเจ้า นารอ กูอัมฟุซะกุมนารอ กูอัมฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอ ตัวเองไม่พอต้อง เลยไปถึง อะฮลีก็คือคนในครอบครัวแหละครับอย่างที่บอกไปแล้วไม่ใช่ตัวใครตัวมัน ฉัน อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องส่วนที่อยู่ใต้ปกครองจะเป็นยังไงไม่เคยรับไม่เคยรู้ไม่เคยดูไม่เคยแลไม่ได้นะครับ ไปค้านกันกับอัลกุรอาน กูเป็นคำสั่งนะครับมาจากคำว่าวากอ ยากีกีกียากรู กู ผันอัลกุรอานอย่างนั้นนะครับเป็นคำศัพท์วากอแปลว่าปกป้องหรือป้องกันคุ้มครองยากีกีเป็นคำสั่งกียากู ยาอยู่เลดินามันอูกู ผู้ศรัทธาทั้งหลายเจ้าทั้งหลายจง ปกป้องอัมฟุสกุม ตัวของพวกเจ้าวะอะฮลีกุมแล้วก็ครอบครัวของพวกเจ้านารอให้พ้นจากไฟนรก เพราะฉะนั้นผู้ปกครองผู้นำครอบครัวก็มีส่วนอย่างมากนะครับที่จะทำให้ อย่างน้อยตัวเองตามมาก็คือผู้ที่อยู่ใต้ปกครองได้พ้นจากการลงโทษจากไฟนรกก็คือได้เข้าสู่สวนสวรรค์นะครับเพราะว่าในความเชื่อของมุสลิมตามหลักอิสลามนั้นมันจะมีการสอบสวนมีสวรรค์มีนรกมีการลงโทษมีการชำระบาปมีบัญชีนะครับไม่ใช่นานไปแล้วก็แล้วไปไม่มีอะไรเป็นหลักฐานก็จบไม่ใช่ครับณที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏหมดมาถึงวันสอบสวนเพราะนั้นต้องระวังแล้วก็ควรจะระวังเสียตั้งแต่บัดนี้นะครับตั้งแต่ตอนที่ยังมีลมหายใจปกติ พอหมดลมหายใจแล้ว ตัวเองก็หมดสิทธิ์ที่จะ ปกป้องแม้กระทั่ง ร่างกายก็ไม่สามารถจะคุ้มครองได้นะครับแต่ตอนที่ยังมีชีวิตยังมีลมหายใจมีเรี่ยวมีแรงมีทุกสิ่งทุกอย่างก็ปกป้องตัวเองและปกป้อง ผู้อยู่ใต้ปกครองนะครับให้บริสุทธิ์ผุดผ่องตามที่อัลลอฮ์ร้องสั่งไว้ตรงนี้นะครับกูอัมฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอก็แสดงว่าไฟนรกนั้นเป็นสิ่งที่เป็นมหันตภัยร้ายแต่ไม่ใช่อยู่ๆจะจับโลนลงไปจะจับใครก็ได้ ต้องมีความผิดมีคดีความที่เป็นความผิดถึงขั้นต้องลงโทษด้วยกับไฟนรกนั้นอัลลอฮ์ก็จะเป็นผู้ชำระผู้ตัดสินทำการลงโทษคนร้ายเหล่านั้นนะครับ ถามว่ายังพอจะมีหวังไหมที่จะรอดพ้น อัลลอฮุอักบัรถ้าชีวิตยังไม่ออกจากร่าง ยังมีหวังอยู่ตลอดนะครับลาตักนะตูมินรอห์มะติลลาห์อย่าได้สิ้นหวังจากพระเมตตาของอัลลอฮ์ คนที่สิ้นหวัง จากเมตตาของอัลลอฮ์นั้น ไม่ใช่มุมินนะครับ ไม่ใช่มุสลิมที่ดีที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กุลยาอิบาดียัลลซีนะอัสรฟูอะลาอัมฟุซิฮิม อัลลอฮ์บอกเอาไว้ว่าจงประกาศเถิดมุฮัมมัด โอ้บรรดาบ่าวของฉันที่อัสรฟู ที่ปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยกันกระทำไปในทางที่ผิด ที่ ยาวนานอยู่ในความไม่ดีนั้น ยาอิบาดียัลลซีนะอัสรฟูอะลาอัมฟุซิฮิม ปล่อยปล่อยไปหมดในทางที่ดีไม่ได้ยึด กลับไปหลงอยู่ในทางที่ชั่วทางที่ เป็นบาปนะครับละตักนะตู มินรอห์มะติลลาห์อย่าสิ้นหวังจากพระเมตตาของอัลลอฮ์ก็หมายถึงให้หยุดจากความไม่ดีนั้นแล้วเลิกให้หมดจดกลับสู่หนทางที่ดีนะครับ อินนัลลอฮะยักฟิรุซุนูบะญะมีอาแท้จริงอัลลอฮ์จะ ยกโทษอภัยโทษให้กับบาปต่างๆทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกุฟรไม่ว่าจะเป็นชิริกถ้าเตาบะห์ก็คือเลิกกลับตัวด้วยกับเตาบะตันนะซูฮา การเลิก กลับอย่างถอนรากถอนโคนคือหมดจด ไม่ไปมีรสชาติในความผิดนั้นอีกเลยนั่นแหละครับอัตตาอิบุกะมัลลาซัมบะละคนที่กลับได้เช่นนั้นก็หมดจดเหมือนกับคนที่ไม่มีบาปไม่มีโทษอันใดมาก่อนเลยก็อัลฮัมดุลิลละห์ถ้าใครทำได้เช่นนั้นนะครับอัลลอฮ์ก็จะทรงเปลี่ยน ความไม่ดีของเขาให้เป็น ความดีทั้งหลายเพราะอินนัลลอฮะกอฟูรุนรอฮีม อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงเมตตาเสมอแล้วก็ทรงให้อภัยนะครับกรุณายิ่งนะครับก็เป็นข้อมูลที่พอจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนยึดมั่นถือมั่นแนวทางที่ดีงามแนวทางที่ถูกต้อง แนวทางที่มันมีราคา ถึงกับได้เข้าสวรรค์ถึงแม้ว่าจะไม่ยาวไม่มากทำไม่ดี ทำชั่วไม่ยาวนานแต่ กลับ ตัวได้สนิทสนมนับตั้งแต่วันที่กลับตัวชั่วโมงที่กลับตัว นั้น หมดจดสดใสแล้วก็เวลาที่เหลือให้มีแต่ความดีอินนัลลอฮะยักฟิรุซุนูบะญะมีอา แท้จริงอัลลอฮ์จะให้อภัยโทษทั้งหมด แต่ขออย่างเดียวว่าให้รีบกลับตัวอย่าปล่อยผลัดวันประกันพรุ่งเมื่อนั่นเมื่อนี้แล้วจะหมดโอกาสที่กลับตัวเพราะว่าการจบชีวิตนั้นจู่โจมมาเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้กำหนดหมายการกำหนดการได้นะครับเพราะนั้นให้ รีบให้เร่งให้เร็วในส่วนที่จะเป็นผู้บริสุทธิ์จะดีกว่าจะได้ รับความได้เปรียบนะครับไม่ใช่นิ่งนอนใจนะครับอัฟอามินูมักรลลอฮ์ ยังนิ่งนอนใจไม่กลัวการลงโทษแผนการลงโทษของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะลายะมะนุมักรลลอฮ์อิลลัลกอมุลคอซิรูน ไม่มีใครที่ไม่กลัวการลงโทษ ของอัลลอฮ์นอกเสียแต่ว่าเขาจะเป็นพวกที่ ขาดทุนนะครับเพราะว่าไม่กลัวก็เลยจมปลักอยู่ในสิ่งผิดอยู่ในการฝ่าฝืนนั้น ตลอดนะครับก็จะทำให้ หมดโอกาสเมื่อกลับตัวไม่ทันเพราะถูกดึงวิญญาณออกจากร่างมาลิกุลมาลิกิลมุตมาจะผลัดว่าว่าอย่าเพิ่งฉันยังไม่พร้อมก็คงไม่ได้นะครับ ก็จะต้องไปตามที่ ถูกเจ้าหน้าที่มา เก็บดวงวิญญาณนั้นไป อัลฮัมดุลิลลาห์ในอิสลามนั้นได้บ่งบอกเอาไว้สอนเอาไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์หมดจดนะครับ ขอเพียงแต่ว่ามุสลิมนั้นบริสุทธิ์ใจไหม สะอาดในจิตใจไหมหรือปล่อยอารมณ์ไปตามชอบ ถ้ายังเป็นอย่างนั้นอยู่ระวังนะครับมันจะตกเป็นความขาดทุนอันมโหฬารที่ไม่สามารถจะ ไปแก้ไขอะไรได้นะครับถ้ามันสายไปแล้ว เพราะนั้นครับพี่น้องในวันนี้ก็ หมดเวลาลงอีกแล้วนะครับก็ต้องจากลาไปก่อนนะครับวะศ็อลลัลลอฮุ อะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน